จ้ะเป็นญาติกันก็ไม่ขายนะขายของแพงอ่ะ เฮ้ยโลละ50เขาขายข้างล่างโลละ80นะเฮ้ย ฝรั่งอะไรนะก็เรียก ผงเป่าซื้อ มีดไม่ทันหรอก
ได้แล้วฝรั่งลูกแล้วข้าวไม่ต้องกินแล้ว
ไม่ต้องกินข้าวแล้ววันนี้กินฝรั่งลูก
ยาขอบคุณนะคะไปทานเมื่อวาน ไม่หยุดบะหมี่
อ๋อ เจ้าของร้านน่ะบะหมี่
ไม่แม่เซียน
แต่เสียน
อร่อยบรรยากาศดีมาก
และเมื่อวานขายสเต็กด้วยนะ
ไปคุณแม่เมื่อวานเนาะขอบคุณมาก
เดี๋ยวจะไปนั่งกินทุกวันเลยเพราะว่าอะไรป่ะ
ขอบคุณค่ะเมื่อวานไม่เจอ
มันใกล้บ้าน
แล้วทำไมตึกนั้นมันร้างอ่ะ
ตึกไหนออเขามีปัญหากันเรื่องขอบคุณมากเมื่อวานที่ไปทานค่ะค่ะ
ตึกเหลืองๆอ่ะ อร่อยสเต็กอร่อย
เหรอฮะโอ้โปรโมทให้หน่อยสิ
ไปนั่งสเต็กไง
เดี๋ยววันหลังจะไปทำคลิป
โอ้สาธุค่ะ
พี่เอก
โอ้ยเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ค่ะค่ะ
ไปนั่งกินนะไม่ต้องขับรถไปไกลถึงบางแสนนะลมพัดลมเย็นอย่างกับอยู่บางแสนน่ะ
ที่ไหนครับ
ใกล้ๆ
ทองแอนบริษัทแป๊ะเซียน
ชื่อร้านอะไรครับ
แป๊ะเซียนบะหมี่เกี๊ยวค่ะ
แปะเซียนบะหมี่เกี๊ยว
บะหมี่เกี๊ยวทองแอน
อร่อยมากพี่ญาไปกินมาแล้วเมื่อวานเนี้ย
ค่ะ
อ๋อ
พี่ญาไป
เราลงหมี่เองเจ้าของ
test มาแล้วแล้วก็คือบรรยากาศนี่แบบ ชิลมากเลยแล้วก็อะไรเปล่า ร้านเขาเนี่ยนะเขาขายบะหมี่ส่งด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปถ่ายที่โรงงานก็เลย
ขายกี่วันวันไหนบ้างครับ
ทุกวันเปิดทุกวัน
ครับเปิดกี่โมงกี่โมงครับ
เปิด ช่วงเช้าจะเป็นข้าวมันไก่
อายุอะไร
ปีนี้เหรอคะ61ค่ะ
ขายของไม่เคยหยุด
อืม
จริงๆคนมันจะรวยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
บะหมี่ทำเองลูกชิ้นปลาทำเอง
รวยรวยนะเนี่ยรวยนะ
ค่ะ
ค่ะทำเอง
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณยา
ถ้าอยากมีอาชีพ ถ้าอยากมีเงินทอง ถ้าอยากรวยนะพี่น้อง ต้องดูpenaekchannel
ร้องขายด้วย นี่มาเน่มาเน่มานี่ ถุงละ20ลูกค้าปกติขายอยู่25วันนี้ลดเหลือ20ใกล้รองใกล้
กะปิมีครับ
ไม่รองใกล้เก็บเสื้อผ้ารอบบาน ไปได้ร้อยมั่งอ่ะ ร้อยเพนเนาะ
ร้อยเพนนะ
เมื่อวานขายได้เท่าไหร่ ขายดีไหมขายดีไหมดีกว่าไม่ได้ขาย
เอากล้องหนึ่งครับลูกค้าเอากล้องครับ
ดีกว่าไม่ได้ขายใช่ไหม
ค่ะ
จะขายได้ไม่ได้มันอยู่ที่ตัวเราตรงเนี้ยแต่ถ้าอยู่ในนู้นนะมันขายได้อยู่แล้วไง อันนี้จะขายได้ไม่ได้มันอยู่ที่แม่ค้าแล้วเนาะ
กล้องนึงครับป้า
คุณนะคะ
นี่ถ้าผมตั้งโต๊ะเก็บถ่ายรูปยาคนละ5 บาทผมรวยแล้วเนี่ย <laughs> ผมรวยเลยเนี่ย ไปหาข้าวกินไปหาข้าวกิน
ข้าวดีกว่า
อยากกินข้าวดีกว่าพี่ญาบอกหิวข้าวแล้ว
ข้าวมันไก่หน้ามอ
ครับ
กล่องละ30เฮ้ยทำไมมันร้อนวะ ร้อนค่ะพี่เอกไง
ร้อน แดดร้อนมากพี่ญาตอนนี้
เกี่ยวอะไรล่ะเตามันร้อน
แดดร้อน
แยกย้ายแยกย้าย นี่เธอของเธอน่ะมันร้อนเขาร้อนเพราะเตา
เอาเหรอ
ใช่ต้องยกเตาทิ้งครับ
เฮ้ย จริงๆอ่ะต้องหันไปย่างตรงนู้นหนู ต้องมันก็ร้อนอยู่ดีเลย
ร้อนอยู่ดีครับ
แล้วพัดลมเป่ามาทางนี้เขาก็ร้อนนะดิพี่เอก เดี๋ยวพี่ญาคิดให้เดี๋ยวนะร้อนไปก่อนนะวันนี้เดี๋ยวพี่ญาคิดให้ใหม่กัน นี่เราต้องย่างนี้ไหมพี่เอก
ครับ
ย่างตรงนี้ย่างตรงนี้ก็ได้
ครับ
ย่างตรงนี้ก็ได้แล้วก็เอา
ครับ
ร้อนเขาร้อนนะเขาไม่กล้าพูด
พี่
ทางเดินน่ะ
ได้ครับได้หมดครับ
นี่ เดี๋ยววันเนี้ยนะ หนูอ่ะ ให้ข้าวมันไก่หน้ามองมาอยู่ตรงนี้แล้วหนูอ่ะอยู่ติดกับ ข้างบนขายดี
ครับตรงไหนก็ได้ครับ
อยู่ติดกับพี่ญาเนี่ยที่ขายขนม
ได้ครับ
ตรงนั้นเนี่ยตรงศาลก็ได้ ไปอยู่ที่ศาลนะขายดี
ครับ
ขายดีแล้วเย็นด้วยนะจะบอกให้
ครับ
ฮะ เป้าศาล ตรงโน้นมีฝรั่งไส้แดงโลละ50นะวันนี้ แล้วแต่นะ แล้วแต่ลูกค้าเนาะไม่เคืองกันนะ อุ้ยร้อนอ่ะ เฮ้ย น่าไปทำอะไรรู้ไหม น้ำฝรั่ง ทำน้ำฝรั่ง อร่อย
คุณแม่บอกว่าพี่ญาน่ารักมากเลยจ้า
อร่อย อร่อยชอบกินฝรั่ง เคยเจ็บตัวเพราะฝรั่งเล่าให้ฟังแล้ว
ครับ ล่นตรง
หล่น ความที่อยากกินไง โอ้ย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 
โอ้ยมาเป็นกระเช้าเลยพี่ญา
เฮ้ยสวยอ่ะ
อันนู้นกระเช้าพี่ญาดูกระเช้าดูกระเช้า
ไหนเอากระเช้ามาดู
โอ้โหเป็นกระเช้าเลย
สวยมากเลย
กิน
อุ้ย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 
เกรดพรีเมียม
กินอันเนี้ย
แกะไม่ได้ยานะ
โอ้ยเอกนี่ หายไปไหนลูกนึง
<laughs> ลูกค้าจะเขาให้ลูกค้าเลือกได้ครับ
กล่องอะไรกล่องอะไร เฮ้ยถูกมากเลยกล่องละ70
อ๋อ
นี่เอาไปเอาส้มไปวางตรงศาลเจ้าวันหนึ่งไปเดี๋ยวพี่ญาไปประตูอะ เอาส้มนะเอาส้มนะไปวางเลยเดี๋ยวพี่ญาไปไหว้แล้วก็เก็บตังค์ด้วย70 บาท ไปวางไว้เร็วๆเข้าเดี๋ยวพี่ญาไปไหว้ทุเรียนไง เอาส้มนะเอาส้มไม่ใช่เอานี้ด้วยส้มด้วยได้ไหมได้
กล่องละอย่างกับครึ่งกล่อง
ไปเอาส้มด้วยนี้ด้วย ขายดีอ่ะแล้วก็ขายถูกนะที่อื่นขาย100
ครับนี่ลูกละ5 บาท
ที่นี่ขาย อะไร
กล่องละ 70
ที่นี่ขาย 70ที่อื่นขาย100
ครับ
ไป
เจ๊ไฝมาไหมมาครับ
เจ๊ไฝมาไหมเจ๊ไฝโอ้ยวันนี้สวยอ่ะ ดีดี ต้องให้มันเหนียวกว่านี้ทำให้มันพัฒนาไปเรื่อยๆ
เจ๊ไฝขอเบอร์โทรครับมีคนขอเบอร์โทรเจ๊ไฝ
เบอร์โทรนะคะ ติดต่อใช่ไหม
ครับมีคนขอเบอร์โทรไว้
นี่เอานี่ไปด้วย
092 ค่ะ
092
60
60
80
80
260 ค่ะ
260ครับโอเคครับขอให้แล้วนะขอให้แล้ว
ขายดีไหมเมื่อวาน ขายดี
ทอดไม่ทัน
เย็น เขาขายกันได้เป็นแสนแล้วมึงยังไม่ตั้งร้านเสร็จอีกเหรอ ฮะ โอ้ย เขาขายกันเป็นแสนแล้วมึงยังตั้งร้านไม่เสร็จอีก
มาเนี่ยเป็นแต่แล้วไม่ทอดไม่ทันนะเนี่ย
อันนี้ทอดไม่ทันทอดมันกุ้ง นี่พี่เอกเร็วๆเทใหม่ ดูคิวยาวไปนู่นแล้ว ทอดเร็วๆทอดเร็วๆ
อยากให้พี่เป็นเอกชิมร้อนๆหน่อยค่ะ
พี่เอกเขาบอกให้พี่เอกชิมร้อนๆ
มันแกล้งผมมาดิ
ห้ามเป่าด้วยนะคะ
นั่นน่ะ
อ๋อห้ามเป่าด้วย
ห้ามเป่า ห้ามเป่า
มันไม่ไลฟ์สดมันจะอ่านจากไหนข้อความฮะ
เขามาในหัว
อัดวีโอไม่ไลฟ์สดจะถามจากไหน
คิวยาวไปเดี๋ยวไปไหว้แล้วไปวางไว้ก่อนเดี๋ยวไปไหว้ก่อน เร็วลูกค้าไม่ทัน
แน่นเลยครับวันนี้คนแน่นเลย สวัสดีค่ะพี่ยาน่ารักและใจดีมากชอบมากค่ะ ลูกค้าชมคนใส่คนขายสวยน่าดูเลยลูกค้าบอกอะไร
เดี๋ยวต้องย้อนกลับไปฟัง
หมูทอดมารวยแล้ว
ผมก็ไม่รู้เรื่องกับพี่ยาเลย
ฮะ ยังไม่ได้หยุด
เพราะมันกุ้งขายแฟรนไชส์ไหมอ่ะพี่ยา
ขายเขาครับ
เขาถามว่าไม่ใช่เขาถามว่าทอดมันกุ้งสอนสูตรไหมคะ
เขาขายเป็น
เขาขายแฟรนไชส์มั้ง
ขายเป็นใจ ขนมหวาน20กล้วยกล้วย
พี่ยาเป็นคนตลกลูกค้าไอ้ผู้ชมบอก
ใช่พี่อยากกินตลก ไม่เฮ้ยอันนี้อยากกินน่ะ พี่เอกอยากกินอันนี้
กินเลยครับพี่ยา
ลูกตาล ลูกชิด เอานะเอาลูกตาลเอาลูกชิด
คุณสมสุขบอกว่าสวัสดีครับพี่ญาพี่ญายิ้มมีเสน่ห์
ลูกตาลลูกชิดแล้วก็น้ำแดง ใส่อะไรดีวะ อีกอย่างหนึ่งใช่ไหม เฉาก๊วย นี่นะ1 2 3ใส่ได้กี่อย่าง
พี่ญาสายฮาตลอดสนุกตลอด
นะลูกชิดน้ำแดงนะนี่เนาะ ไม่เอานมไม่ชอบนม กี่บาท กี่บาท
น้องเอลขายงานวัดไร่ขิงอยู่ครับ
เอา20 บาท โอ้ยไม่เอา
พี่ญาเขินน่ารักจังเหมือนเด็ก
ไป กินน้ำก่อน
น้องเอลเขาขายงานวัดไร่ขิงอยู่ครับผู้ชม ได้ครับ ไม่ใช่
พี่เอกมาเร็ว ไปข้างในไปครับเอาน้ำเวลเล่มาไม่กินน้ำนี่ไม่เอา เอาเวลเล่เอาเย็นๆไม่เอาเย็น นั่นน่ะอันนั้นน่ะหยิบมาขวด เวลเล่เวลเล่น้ำคืออันเนี้ยขวดละ10 บาทนะเราขายพี่เอก
ขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่องเป็นเอก Channel ยาดมสมุนไพรตามาดามเก่ง GL เซรั่มไวท์เซรั่มบำรุงผิวหน้า น้ำแร่เวลเร่ โรงงานเบเกอรี่สุดติ่งกระดิ่งแมว บีออนผลิตภัณฑ์ทดแทนมื้ออาหารควบคุมน้ำหนัก